สวัสดีครับ หากท่านกำลังมองหาตู้ฟักไข่ เพื่อใช้งานในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเพาะพันธุ์ไก่ของท่าน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ แม่ไก่ไม่ฟัก หรือว่าแย่งกันตีกัน เพื่อแย่งกันฟัก แล้วทำให้ไข่แตก หรือว่าแม่ไก่จิกตีกัน แล้วนอกจากนั้นก็คือพวกมีสัตว์ เลื้อยคลานหรือสัตว์อะไรทั้งหลายมาแอบกินไข่ ซึ่งตู้ฟักไข่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ท่านได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับท่าน โดยที่ในการใช้งานตู้ฟักไข่ แม่ไก่จะมีเวลาในการพักนะครับในการเพราะว่าหลังจากที่แม่ไก่ออกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแม่ไก่ไม่ต้องเสียเวลากกเอง แล้วก็เลี้ยงลูกเองทำให้รอบในการที่จะฟักของ รอบในการที่จะไข่ของแม่ไก่มีได้ไวขึ้นและเร็วขึ้น ซึ่งตู้ฟักไข่จะช่วยทำให้ท่านมีผลผลิตในการฟักไข่ได้เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งหากท่านมองหา สิ่งที่จะช่วยท่านเหล่านั้นนะครับ ตอนนี้ท่านมาถูกที่แล้วครับ นี่คือตู้ฟักไข่ตราไก่ชนนะครับ เป็นตู้ฟักไข่ขนาด 48 ฟอง นะครับ ก็ของเราจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือ 48 ฟองกับ 96 ฟอง ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยทำงานอัตโนมัตินะครับ โดยจะมีในเรื่องของตัวระบบควบคุม อุณหภูมิให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อ อุณหภูมิมีอัตราสูงหรือต่ำกว่าที่เราตั้งไว้1องศาเครื่องก็จะดังอะลามนะครับผม นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเครื่องยังมีระบบในเรื่องของหน้าจอแสดงความชื้นก็คือเรื่องของการควบคุมความชื้นให้ และก็มีระบบนับถอยหลังเพื่อที่เมื่อ 2 ชั่วโมงนับถอยหลังถึง 00 แล้วเนี่ยเครื่องก็จะ ทำการพลิกไข่อัตโนมัติให้ เมื่อพลิกไข่ครบ 12 รอบก็จะมีระบบนับวันให้นะครับผมในเบื้องต้นเนี่ยก็คือแสดงการทำงานของระบบพลิกไข่ให้ดูก่อนนะครับ ว่าตู้ทำงานลักษณะยังไงนะครับผมขออนุญาตต่อก่อนนะครับ เนี่ยนะครับก็คือ จะทำงานพลิกให้อัตโนมัติแบบนี้ทุก 2 ชั่วโมงนะครับ คือนอกเหนือจากระบบการทำงานที่ทันสมัยแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญของ ตู้ฟักไข่ตราไก่ชน ซึ่งน่าจะแตกต่างกับผู้นำเข้าและก็ขายตู้ในลักษณะเดียวกันนี่นะครับ ก็คือในเรื่องของคู่มือที่เป็นภาษาไทย และเงื่อนไข ที่ช่วยทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการฟัก ได้ดีขึ้น ซึ่งเราทำการทดสอบและทดลองจนได้มั่นใจแล้วถึงแจ้งให้กับท่านนะครับผม ดังนั้นหากท่านกำลังมองหาตู้ฟักไข่อยู่ ไม่ผิดหวังครับถ้าท่านใช้งานตู้ฟักไข่ตราไก่ชนครับผม ท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้โดย ศึกษาดูในเรื่องของรายละเอียดที่ด้านล่างของเว็บนะครับผมขอบคุณมากครับที่เสียสละเวลามาศึกษาตรงนี้ครับขอบคุณครับ